น่าเสียดายนะครับพี่ครับ พี่ครับเราไม่สามารถให้น้องอยู่ข้างหน้าได้นะฮะ น่าเสียดายเนาะ นะครับก็รู้สึกโหลงเหลงขึ้นมาทันทีนะหลังจากที่ไม่มีน้องๆข้างหน้า นะครับอ่ะนะก็ขอกราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนๆชาวนครศรีธรรมราชด้วยนะครับสวัสดีท่านนายกด้วยนะครับผม นะก็วันนี้นะครับยินดีนะครับวันนี้วันอะไรครับ อยากกระแทกเสียงมากนะครับ อะไรนะ ฮะ นะครับวันนี้นะครับเป็นวันอะไรนะฮะ วันพ่อนะครับ อย่ากระแทกเสียงมากเพราะกระแทกเสียงมันจะเป็นวันพ่อมันจะดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะวันนี้ก็ยินดีนะครับที่มีโอกาสได้มาเจอกับแฟนๆชาวนครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้จริงๆตอนแรกเนี่ยผมก็ได้รับข่าวสารมานะครับว่าวันนี้เนี่ยคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับส่วนมากจะเป็นคนที่มีอายุนิดนึง แต่พอผมมายืนตรงนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าต้องคิดใหม่ นะครับที่นี่วัยรุ่นเยอะมาก ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมครับ แสดงว่ายังไหวอยู่ นะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าผมเลือกเพลงมาวันนี้เนี่ยเลือกเพลงช้ามาซะเยอะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะ ลุกมาเต้นกับเราหรือเปล่านะ จริงป่ะ เดี๋ยวพี่โทรศัพท์หาพี่แป๊บหนึ่งนะก็วันนี้นะฮะก็อยากจะเอาเพลงเพราะๆมาฝากนะครับคือเพลงมันเพราะนะฮะแต่ร้องเพราะไม่เพราะนี่อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาจับมือกันนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนจะ เดินออกมาได้ไหมนะครับถ้าไม่เดินมาผมเดินไปดีไหม แต่ผมกลัวเดินไปแล้วผมไม่ได้กลับมา ถูกลักพาตัวกลับบ้าน มีใครอยากได้รุ่นไปอยู่ที่บ้านบ้างยกมือขึ้น ก็มีคนไม่อยากได้เหมือนกันนะ เนี่ยอ่ะฟังเพลงดีกว่าครับตอนนี้เลือกเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับโดยเฉพาะหลายๆคนที่อยู่ข้างหลังนะครับผมมั่นใจว่าน่าจะรู้จักเพลงพวกนี้นะครับอ่ะเพลงแรกเลยครับ
หมดอ่ะ ไว้ที่หมดนะ
เอาแล้วเว้ยใครชอบดูละครบ้างครับขอดูมือหน่อยไหมได้ไหมได้ไหม ก็เยอะอยู่นะน่าจะรู้จักเพลงนี้นะครับ